สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ Hello guys มาค่ะทุกคนมากินแกงไตปลา เราทำแบบหม้อใหญ่ๆไว้นะคะ แล้วเราก็ตักใส่ถุงใส่ช่องฟรีซไว้ อืม เวลาเราอยากกินเราก็นำมาอุ่น สำหรับหน่อไม้เนี่ย เป็นหน่อไม้ถุงนะคะ คล้ายรสชาติกลิ่นเหมือนหน่อไม้ปิ๊บ แล้วทีเนี้ย เราก็นำมาต้มสองชั่วโมง ต้มแล้วก็เทน้ำทิ้ง ต้มแล้วก็เทน้ำทิ้ง จนได้แบบรสชาติจืดแบบนี้นะคะ สวบคำใหญ่บ่ได้พ่อแม่พี่น้อง มันฮ้อนคัก หอยแมลงภู่ใบมะกรูด ฮ้อนหลาย กินร้อนมากก็ไม่ดีทุกคน จะทำให้สุขภาพฟันเราไม่ดี อืม ทุกคน กินแกงไตปลา จะขับเหงื่อ และดี สมุนไพรล้วนๆ อืม อร่อย มีแต่สมุนไพรนะคะ ส่วนหน่อไม้เนี่ยก็ ไปต้มแบบ ให้เขาแบบจืดไปเลยนะคะทุกคน นะ เอาแค่ไฟเบอร์ก็พอ หน่อไม้เนี่ยจะมีไฟเบอร์ดีนะคะ ต้มเข้าไปแบบจืดๆไปเลยนะคะ ไม่ได้มีแบบรสชาติขม รสชาติ หน่อไม้หรือแบบ ปี๊บนะคะ กลิ่นปี๊บนะคะ กลิ่นดอง กลิ่นส้ม กลิ่นเปรี้ยว เราเอาใช้เอาแค่ไฟเบอร์นะคะ เพราะว่าในหน่อไม้เนี่ย เขามีสารของไซยาไนด์ สวบคำใหญ่ ก็บ่ได้ สวบไวก็บ่ได้ มันร้อน ใช้ฟันสัมผัสความร้อนมากก็ไม่ดีนะคะ สุขภาพฟันเราไม่ดี แต่สำหรับคนอื่นเราไม่รู้นะ สำหรับคนที่เขาทำฟันมา เขาจะรู้ อ่า กฎนะคะว่า ห้ามอะไรมั่งนะคะ เพราะว่า ฟันเราถูกดัดมาเนาะ มันก็จะโยกง่ายกว่าฟันของคนที่ไม่ได้ดัดนะ มันจะล้มง่าย เพราะว่าถ้าเรากินของแข็ง หรือ อ่า แค่กัดแอปเปิลนะคะ ฟันเราก็เกแล้ว ล้มได้แล้วนะ แล้วก็ อ่า เหงือกเราถ้าเขาสัมผัสความร้อนมากๆนะคะ มันจะไปทำให้ฟันเราล้ม แล้วเราก็ต้องไปดัดใหม่ เฒ่ามาแก่ตัวมา ฟันหลอ ไว บางทีแบบเพื่อนแบบ สี่สิบห้าสิบ ฟันเขายังไม่หลุดเลยอย่างเงี้ย แต่ฟันเราน่ะไปแล้วอืมมะเขือในสวน อืม ขับดีมากเลย คือ น้ำมูกไหล น้ำตาก็จะไหล แพ้ก็จะกินนะคะ ถ้าน้ำตาไหลเจ็บเบ้าตา คือแบบ เรามีอาการแพ้ด้วยนะ แต่เราก็จะกิน เพราะว่า สมุนไพรทำแบบว่าขับเหงื่อในรูขุมขนเราออกอืม อร่อย ลืมไป กินไปพูดไปท้องก็จะอืดนะคะ แล้วก็จะขอโทษขออภัย ไปผายลมในรถให้สามีดม สามีก็จะด่า เราไม่รู้ใครเป็นไหม แต่เราเป็นนะคะ กินไปพูดไป บางทีแบบเม็ดข้าวอย่างเงี้ย เราเคี้ยวไม่ละเอียดสำลัก ติดอยู่ที่ทอนซิลเรา ทอนซิลเราจะเป็นพังผืดผื่น ผื่นแบบตุ่มๆคล้ายสิวใช่ไหม มันอยู่ที่เนี่ย ข้าวเม็ดข้าวมันมาติดอยู่ที่เนี่ยทุกคน ทรมานทรมานกว่าจะแบบล้วงเอาออกได้ ขอโทษขออภัยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิป ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุกการติดตาม